ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมา ติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับปู่ ห้าเจ็ดสองเนาะครับ เรื่องกับปู่วัดป่าเฮานี่แหละครับ ปู่เพิ่นก็ได้นิมิตฝันมาแล้วเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นตีความฝันให้เนาะครับ ก่อนสิไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำเด้อครับผม ไปฟังปู่นำกันครับว่าปู่เพิ่นสิ ว่าจังไดครับ
ฝันว่าจั่งซี้เด้ ปู่ไปอยู่ข้างนอกเนาะคือจั่งเราเดินไป กลางทุ่งนี่ล่ะเล่นมองไปเห็นภูเขาสามหน่วยนี่ ภูเขาสามหน่วย บัดที่นี่เอ้าภูเขาอันเขาเขาเอิ้นภูเขาหยังว่าซั่นภูเขาใหญ่ว่าซั่นเขาใหญ่ว่าซั่นโอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วว่าน้ำน้ำน้ำคล้ายๆน้ำดินซุนี่มันพังลงมา พังลงมาสามหน่วยเลย ตอนนี้มาก่อนไหลไหลลงไหลพร้อมกันเลยสามสาย
หนึ่งสามว่าสามหนึ่งว่า
จะก็คือคือปู่นั่งยืนเบิ่งอยู่จังซี่ มองไปจังซี่ ตอนน้ำมันไหลลงมาโอ้ยก็เลยคุยกันว่าโอ้ยบ่ฮอดเฮาดอกง่ายดอกว่าซั่น มันจะต้องบักไก่ตั้งว่าภูเขาใหญ่ว่าซั่นบ่ทันโดนแม่น้ำผุดขึ้นมา น้ำผุดขึ้นมาท่วมปูแลนว่าซั่น แล่นหนีจากน้ำสามสามหน่วยนี่
อย่ามันถึงถล่มใส่เตีย
เออย้ำถล่มใส่แต่ว่าถล่มมันมันคืออยู่ไกลแท้มันบ่มาหาเฮาดอกว่าซั่นว่าท่านบ่ต้องก้มลงดินน้ำขึ้นมาเลย
ยามมันถ่วม
ปูแลนหนีหนีน้ำมา บัดนี้มาพ้อหนองปลา มาพ้อหนองปลาเนาะหนองปลาน้อยน้อยๆดอกใสๆคือจังน้ำน้ำสางน้ำบ่อเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยมือไปกอบกอบเอาปลาขึ้นมาได้สามกอบ ได้สามกอบบัดนี้ เอาขึ้นมาเนี่ย เอ้าคือเป็นปลาแห้งบัดนี้ ปลาแห้งกรอบนึงขึ้นมากับปลาแห้งกรอบที่สองขึ้นมากับปลาแห้งปลาที่แพ้ให้แล้วเรียบร้อยเอ้า
เอา
บัดนี้งงๆนี่บัด เอ๊ะมันเป็นเลขหยังซั่นนี่ อ่า ปลาสามกรอบเนาะ ปลา สามกรอบ ปูได้ตีจังซี่อันภูเขากับสามหน่วย ปลากับแปดเป็นบ่ ฮึบ เฮากรอบนี่ก็เก้าบ่
หนึ่งน้ำน้ำ
อืมหนึ่งนำนี่
หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้า
อ่าหนึ่ง นี่ น้องสานี่เฮากรอบกรอบปลาได้สามได้สองเฮากรอบมานี่เอ้าใส่ของนะสู
ค่ะ
เอ้าปลาอีหยังคือ คือแพ้มาให้แล้วโอเคมันลักษณะนี้
ค่ะ
ประเทศนี้เลขเลขที่ให้นั่น เลขที่ให้มันมัน หนึ่งสี่สามเห็นบ่
ค่ะ
เฮาเลยมาฝันเกี่ยวกับอันนี้ ผู้นี่ ตัวมือต่อมา เฮาเลยมาลักษณะนี้ปู่เลยเขียนเขียนเล่นๆลงเฟซเบิ่งว่า หนึ่งสี่สาม สามสามเก้านี่
เก้าสามหนึ่งบ่
ว่าเฮาเฮาสิดีเอาไปเอา ประมาณนี้
อืม
ความฝันปูนั่น
เก้าสามหนึ่งบ่คิดว่า
อืม วันที่เฮาลงไปที่
ภูเขากับเก้าเนาะ น้ำกับหนึ่งเนาะสามเขากับสามเนาะ
เก้า เอ้า คันเฮาตีง่ายคือเก้าเฮากรอบ กรอบปลากับเก้าแปดเป็นบ่
ค่ะ
แน่มันก็อยู่ซี่ดิ
ป่านเขาคือจะไปต้องโศกแล้วเขาบ่คิดแปลกเลยเด้
อืมปลาปลานี่มันมันมันเป็นแปดมันบ่แต่ว่าปลามันแผ่ออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ปลาแผ่สามสามสาม
เป็นป่าแห่งที่ปู
ปลาแห้งไปเลยเป็นสุดเป็นสุดไปเอ้าคือจังคนแบบ มากินมาทานน้ำเฮานี่จังซี่มันใส่ถุงมาพร้อมนี่แต่ว่ากรอบออกมาคือมันปิ้งไปเลยซะดิ
อืม วัน อืม
ปลาตัวงามงามน้ำก็ใสใส เฮาควบความสวยงามเฮาก็เลยกรอบเอา
ค่ะ
กรอบไปใส่ของ
อืม
ก็เลยถามหมู่เอ้าปลาคือแปลให้ว่า แล่นหนีจากน้ำ แล่นหนีน้ำ เป็นลมสิต้มสิตายผู้นี้ตกอกตกใจว่ายังไงผู้นี้
ค่ะ
แต่ว่าคันได้ปลาแล้วคันหายหายหายยานเลย
อ๋อ
เออแปลกก็รู้เยอะจัง
สิมาให้โชควะ
จังว่าปูก็เลยตีตีความฝันแล้วก็เขียนเป็นจุดจุดจุดไปผู้มักก็จับเลขใส่เอา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคันที่คันแม่นเฮาตีง่ายก็ก็ปลาเนี่ยเก้าแปดนี่บ่
ค่ะ อืม
ประมาณนี้
มือจะบ่กรอบกันเป็นบ่หา
อ่ามือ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 เฮากับกรอบเนาะ
เนาะเอากรอบตีเอา
เออเมื่อคำว่ากรอบน่ะ
มันแหน่งตี
มันหยังเอา
ตีแล้วคอมเมนต์ด้วยค่ะท่านผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ย
กรอบปลานี่ คือจังเฮาเฮาไปกรอบเอาปลาตัวสวยงามๆเฮากรอบมาจังซี่
ค่ะ
เฮากรอบได้แล้วปลาตัวนั้นแต่ว่ามันเป็นปลาแพมา
อืม
ติดมือมามันบ่แม่นปลาเป็นบัดมันเป็นปลาตาย
ค่ะ ค่ะ
เออลักษณะนี้ มันแผ่มาให้งามๆดิตัดหัวตัดหาง เขาจนพุ่นอยู่ มันกินบ่ทันได้ดอก คือปลาสดๆนี่แหละแต่ว่าตัดหัวตัดหางแผ่ออกดีๆนี่ใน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 ฝันนั่น
คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะท่านผู้ชมสำหรับเป็นความฝันเลย
จนแปลกใจเนาะ
ค่ะ
กอบปลา
โง่คือกันแม่แต่สกัดโง่คือกันแต่ว่าเขาคอมเมนต์
กอบเอาปลา
ให้ฟังมันได้ผู้ใดตีมันอย่างเดียวเ
ก็เอาท้ายนี่เขาเจ้าไปเตียว
ค่ะ
นี่ภูเขามัน มันเป็นมันเป็นดินทรุดลงมาไหลลงมาเลย ฝนฝนมันมืด มันมืดฟ้ามัวดินมากเฮาก็ย่านอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลภูเขาใหญ่พุ่นดิ
ค่ะ
อ่าบัดนี้เหลียวลงดินแล้วน้ำผุดขึ้นมาเลย เดี๋ยวน้ำน้ำผุดขึ้นมาแล่นหนีน้ำบัดนี้ขาพบว่าไอ้น้ำไปไปขึ้นโคกไปเฮ็ดพอบ่อปลาเพื่อก็เอาปลาดีใจเสยเนาะความที่ตกใจหายไปเลยนั่น
ค่ะ อ๋อ
นี่เรื่องจริงลักษณะนี้
ได้แล้วติ มันยังยินยันยันอยู่ว่าคิดว่าเตียยังยันบ่มั่นใจว่าเตีย
อืม แม่นนี่ล่ะก็ก็บ่เลยมาตืมให้บะนี่บอก
ค่ะ
ปู่เขียนให้เพิ่นให้ลงคลิปแรกมันก็ เลขแปดเจ็ดนี่ คือเลขล่างเลขบนก็แล้วแต่ผู้มักกันไปเฮาเลยตีอันนี้เก้าแปดแปดเก้าอันนี้
หกแปดแปดเก้านะคะกับหนึ่งสี่สาม
อืมที่ที่เฮาลงไปงวดก่อนมันเลยฝัน
เพิ่นก็ให้หกโตเลย
ย้อนหลังมาก็คือ
หนึ่งสี่สามสามสามเก้า
เพิ่นสิมา
อยู่ในนี่แหละเพิ่นว่าท่านผู้ช
เฮาลอง เฮาเรื่อง ลงเลขเบิ่งผู้มักก็ลงผู้ผู้ตีก็จับเลขใส่ สิบ่เข้าอยู่บ่
เอาค่ะท่านผู้ชมผู้ใดแปลแม่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นเนาะค่ะ
นะคะเนาะ
ว่าผู้แปลให้เขาก็แปดน่ะเนาะ
แปด
เนาะ
ค่ะ
เก้าเนาะครับเนาะ
เออ
กรอบดิ
ก็ป่าเนาะ
บ่แม่นสิเป็นห้าแปดเป็นจังซั่นบ่เนาะ
ปานนั้นล่ะ
มือเนาะ
บัดนี้เลขมันสิเบิ่นบ่คัน
ห้าเก้าแปดนี่บ่
อืมประมาณนั้นเพราะว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับเฮาเฮาตีหวยดิ
ครับ
อืมแม่นเนาะ
บัดนี้เลขมันสิมาอยู่ใกล้ๆเฮานั่นล่ะ
ใส่วิจารณญาณนะครับดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ
ดวงให้ดวงมันนี่
วาสนาเนาะ
ผู้มักเบิ่นกับสามสามล่ะ
ซื้ออะไรปุ๊
เนาะ เนาะ
ภูเขาสามหน่วยเป็นน้ำตกแล้วแล้วมากับสามอันเนาะสามสายสายน้ำมาประจบกัน มาหาปูนี่ก็ไปแล่นไป
ก็เป็น สามแปด
หนึ่งสามเก้านะ
ประมาณ
อืม
เฮาก็ตีเอา
เก้าสามหนึ่งแหละ
ตีซอยซอยกัน
หนึ่งสามเก้า
บ่บ่เลขมันอยู่ในแถวนี้ล่ะ
อ่ะ เพิ่นก็เขียนให้เนาะเพิ่นก็จับเพิ่นก็จับคู่เอา
อืม
หนึ่งสี่สามหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสามเก้าอย่างนั้น
แปดเก้าที่
อยู่นี่แหละเลขเพิ่นนะคะสำหรับเลขคู่เจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมมันก็ได้มาตามให้แล้วนะคะเนาะ
ห้วยคันว่าผู้ตีให้ก็ถูกแล้วเก้าแปดเจ็ดแปดไปซั่นล่ะ
แล้วมาตาม เก้าแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
อืม
เก้าแปดเจ็ดแปดเนาะค่ะให้ปูตีเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะคะเนาะ
แต่ว่าหนึ่งสามสี่นี่อย่าอย่าถิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเลขยั่งไว้
ค่ะ
ค่ะ มาแคปหน้าจอไปนะคะแล้วก็ความฝันของเพื่อนผู้ใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ไปคลิปให้ฟังแม่ผู้ใดตีเลขได้ดูเพิ่น เนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนกับเลขคู่เจ็ดสองหางนะคะมีโอกาสดีเลยมา มาหาปูเนาะมันก็ให้มาก แฟนคลับ มาตามเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีงวดสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม วันวัน วันพระปู่ก็บอกโยมหลายคนเขาเจ้าก็บ่
สี่นะคะท่านผู้ชม
บ่หันแฮ่งตีความฝันมาให้ฟังอีกพุ่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ่สวนเฮาพุ่น ก็บ่สนใจดอกแต่ว่าคันคันเว้าไว้แล้วมันสิความจำความฝันเฮาสิแม่นขึ้น
แม่นครับ
คือเฮาบ่ลืมความฝันคันเฮาได้สอนแล้ว
ได้ทวนเนาะครับเนาะ
ได้ทวน
มันสิได้ทวน
เข้าที่ได้ตีของเข้าถือตีปูเยอะ
อ่า แม่น ผู้ก็เลยเว้าสู่โยมโยมฟังเขาเจ้าก็บ่บ่ฟังดอกเขาเจ้าก็เว้าเรื่องฝันให้สู่ฟังเฮาเฮาฟังพุ่นฝันของเขาเจ้าพุ่นละ ของเฮาคล้ายๆทับถิ่มจังซี่นะ
แต่กับแม่นปันกัน อ๋อแม่นนี่มันก็เลยสีนั่นดิ
เอ่อมันสิลืม
มันสิลืม
แต่ว่าปู่ก็ใครอยู่ได้ ได้อธิบายให้ เอ่อ พ่อใหญ่เพชรฟังแล้วก็ลงคลิปพร้อม
อ่า
นำอยู่ก็เลยบ่ลืมความฝันก็เลยบัดมื้อนี้ก็เลยเขียนให้เลย
อ๋อครับ สำหรับโค้งสุดท้าย ปูหาเจ็ดสองบ่ครับ ปูก็ได้ แปลความฝันมาให้เนาะครับเนาะก็มีแปดเก้าหนึ่งสี่สาม
โอ้ มันสิเศร้ามันคันคันมันก็เอาดิเพราะมันหามันแต่แบบมันก็หา
สามเก้าเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำเลยเด้อครับผมขอบคุณครับ
อ๋อมีคนมาด้วยดิ แม่นบ่